ก็สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เป็นปกติและเป็นชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคนที่รักการเกษตรนะครับ คนที่รักความยั่งยืนนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่าคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับ คนที่ชอบหาความนะครับยั่งยืนนะครับ ทำเกษตรไม่ใช่การหาความร่ำรวยนะครับ ไม่ได้สรรหาความร่ำรวย แต่เป็นการสรรหาความยั่งยืนพี่น้อง วันนี้ผมมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับ คือท่านอาจารย์มหาแดงนะครับ ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนมรลบวิทยานะครับ ท่านเป็นคนหนึ่งที่นี่มีความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับ ท่านบอกว่าอยากจะมาให้ความรู้นะครับ ในช่อง YouTube หรือว่าจ่าไหวทุ่งนาพาฝันเพื่อจะสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อนะครับ วิถีแห่งความพอเพียงวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับ พาพี่น้องทุกท่านไปพบกับนักปราชญ์ผู้นี้แล้วครับ เดี๋ยวท่านจะรายงานตัวเองนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปพบกับท่านได้เลยครับผม ครับผมเชิญเลยครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับ FC พี่จ่าไหวนะครับ แล้วก็เพื่อนสหายสายเขียวนะครับ ทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาอีกสถานีหนึ่งนะพี่จ๋าเนาะ
ครับสถานี
สถานีโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ
ครับโรงงานผลิตปุ๋ยครับพี่น้อง
โรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ ถือว่าการทำเกษตรนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องมีโรงงานปุ๋ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อปุ๋ยนี่อย่างเดียวไม่รอดนะพี่จ๋า
ตายครับตายนะครับ
แม้แต่ปุ๋ยคอกถ้าเราไปซื้อเนี่ยกระสอบละ35 บาทเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องถ้าเราไม่ทำเองครับใช่เลี้ยงเอง
โอ้ใช้ตังค์เยอะนะ
ครับใช้ตังค์เยอะ
ยิ่งถ้าเป็นเคมีสมัยปีที่แล้วเนี่ยปุ๋ยยูเรียนะครับกระสอบละ 1,400 พี่จ๋า
1,400ครับ
กระสอบละ 1,400 ปุ๋ยยูเรียปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ลดลงมาก็ยังกระสอบละประมาณ900นะครับ
ครับ
900กระสอบเดียวนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการทำเกษตรนะครับที่จะยั่งยืนนะครับ แล้วที่จะไม่ขาดทุนนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ
โรงงานผลิตปุ๋ยครับวันนี้เรามาเจอกันที่โรงงานผลิตปุ๋ยครับผม
โรงงานผลิต ปุ๋ยนะครับ โรงงานผลิตปุ๋ยของพี่จ๋าก็คือวัวนะครับ ตอนนี้มีอยู่สี่เชือกโอ้สี่ตัว
ครับ สี่ตัวเลยครับสี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวแต่ช่วงแรกมีสองใช่ไหมพี่จ๋า
ครับมีสองตัวครับผม
มีสองเสร็จแล้ว ออกลูกมาอีกสอง
ขยายไปเรื่อยครับขยายไปเรื่อย
ออกลูกมาอีกสองเพราะฉะนั้นปุ๋ยจากขี้วัวนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับไอ้สังเกตไหมครับทำไมเกษตรกรของเราถึงเป็นหนี้อันดับหนึ่งอันดับแรก
ครับ
ๆ เลยก็คือซื้อปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมียิ่ง
ครับครับ
ใส่ที่แรกมันงามเร็วนะพี่จ๋า
งามงามเลยครับแต่
แต่ว่าปีถัดไปเนี่ยมันต้องเพิ่มจำนวน
ต้องใส่อีกและต้องเพิ่มจำนวนอีก
ถ้าไม่เพิ่มจำนวนข้าวไม่งามพืชผลไม่งามแล้วยิ่งเราใช้ไปเนี่ยดินมันจะแข็ง
ครับ ครับดินแข็ง
ดินจะแข็งไหมครับเพราะฉะนั้น ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือต้นทุนสูงมาก
ครับ
นะครับ ต้นทุนสูงเสร็จแล้วเราพอปีนี้เราใส่ปั๊บเนี่ยพืชงามเร็วอยู่ปี1ปี2ปี3แต่เริ่มไปเรื่อยๆนี้ดินจะเริ่มแข็งนะครับดินจะเริ่มแข็งแล้วเราก็ต้องซื้อปุ๋ยเพิ่มนะครับเมื่อเราซื้อปุ๋ยเพิ่มต้นทุนมันก็สูงอ่ะพี่จ่ามันก็เลยไปไม่รอดเพราะฉะนั้นเราเลยย้อนกลับไปสู่อดีตนะครับสมัยก่อนเลยเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับสมัยพ่อสมัยแม่เรามีปุ๋ยไหมไม่มีเนาะ
ปุ๋ย ไม่ปุ๋ยเคมีน้อยนะครับแต่สมัยผู้ใหญ่หรือตาทวดจริงๆก็คือปุ๋ยคอก
ไม่มีเคมีเลยแหละครับ ปุ๋ยคอกเรานี่แหละครับใช่ใช่ใช่ครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยจากขี้วัวขี้ควายแต่ก่อนที่ควายเยอะนะครับแต่ช่วงหลังนะครับก็เป็นวัวนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามาเพราะฉะนั้นกลับไปสู่วิถีดั้งเดิม
อ่า ครับครับ
ขี้วัวแล้วก็ ปกติเขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะพี่จ๋า
ครับครับ
ปุ๋ยอินทรีย์นี่เราสามารถ แปลงไปเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ได้การที่จะแปลงก็คือหนึ่งเราไปผสมกับใบไม้ไม้เนี่ยตามจริงพืชบางชนิดมี เป็นปุ๋ยนะพี่จ๋าโดยเฉพาะ
ครับ
ต้นจามจุรีหรือบ้านเราเรียกว่าต้นฉำฉา
จามจุลีครับ น้ำฉาครับผมครับน้ำฉา
ต้นฉำฉานี่
ครับ
มีไนโตรเจนเยอะ
อ๋อ
มีไนโตรเจนเยอะทำให้ พืชงามนะครับพืชงามใบเขียวนะครับไนโตรเจนนี่คือธาตุเกี่ยวกับบำรุงทางใบนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตไหมในเฟซในอะไรเนี่ยใบฉำฉาขายได้
ครับ อืมครับครับครับ ครับครับครับ
ขายเป็นปุ๋ยแพงด้วยนะ
อ่าครับครับครับ
ขายเป็นปุ๋ยแพงด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นต้นไม้หลายชนิดเลยนะเป็นปุ๋ยนะครับเช่นว่าจามจุรีนะครับฉำฉายางนา
อ่า ครับยางนาอ๋อ
พวกยางนาพ วกใบไม้ที่ทำให้เห็ดเกิดอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นวิถีดั้งเดิมจริงๆก็คือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยจากใบไม้เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำเกษตรให้รอดเราต้องมีโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ
ครับผมโรงงานผลิตปุ๋ย
เพราะฉะนั้น ปกติหญ้าเรามันก็เกิดอยู่แล้วใช่ไหมพี่จ๋าทุ่งนาพาฝันเนี่ยหญ้าไม่ขาด
อ่า ครับ ไม่ขาดอยู่แล้วครับ
ทั้งหญ้าที่เกิดเองธรรมชาติแล้วก็หญ้าที่ปลูกนะ
ใช่ปลูกครับผมปลูก
ครับผม
ไม่ต้องลงทุนเยอะครับไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ปลูก ไม่ ใช่ใช่ครับ
กับขี้วัวเรานี่นะครับเอาไปใส่นะครับหญ้างามมากครับ
เพราะฉะนั้นพี่จ๋าส่วนมากเคมีไม่มีเลยนะพี่จ๋า
ไม่มีครับทุ่งนาพาฝันไม่มีเคมีแม้แต่นิดเดียวครับผมบอกได้เลยครับ
ครับ มีส่วนมากก็เป็นปุ๋ยคอก
ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยจาก เศษฟางนะครับฟางเศษใบไม้เพราะฉะนั้น
ครับผมถูกต้องครับ ครับ
ปุ๋ยนี้ปีนี้ที่โคกหนองนาผมใช้ปุ๋ยจากขี้หมูนะพี่จ๋า
โอ้สุดยอดเลยครับขี้หมูครับ
ใช้ปุ๋ยจากขี้หมู ปีนี้ไม่ได้ซื้อปุ๋ยยูเรียคือปุ๋ยที่ทำให้ใบมันงามนะครับ
เดี๋ยวสักวันเราจะไปที่สวนครูชาญนะครับ
ปีนี้ใช้ขี้หมูก็คือเรายังไม่มีเครื่องอัดเม็ดเนาะพี่จ๋าก็ใช้แบบตากแห้ง
สวนครูชาญนะครับ ครับ
แล้วก็เอาไปใส่ถังหว่าน หว่านนะครับเพราะว่าถ้าเราตากแห้งแล้วเรายังไม่มีเครื่องอัดนะครับเราก็สามารถหว่านเหมือนปุ๋ยเคมีได้นะครับก็รู้สึกว่า
ครับผมครับครับ
ข้าวก็เขียวนะครับ
ครับครับ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ทดลองในการลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มมาทำโคกหนองนาก็ไล่จากไล่
อื ม
เลี่ยจากพี่จ๋าเนาะ
ครับครับครับ
ประมาณ3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น
ครับเดี๋ยวเราจะไปสวนครูชาญกันด้วยนะครับ
นะครับผมก็จะไปดู
ครับ ในคลิปหน้าในคลิปหน้า
บรรยากาศนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปุ๋ยคอกเนี้ยปกติ นักปราชญ์หรือเราลองนะครับ แต่ว่าผมก็ลองเฉพาะวันหยุดนะครับพี่จ๋าเพราะว่าไม่มีเวลาเตรียมทำเต็มที่นะครับ
ครับ
ถ้าเราเอาไปใส่แบบโดยตรงก็ได้นะครับ ปุ๋ยคอกนี้ใส่ที่แรกมันอาจจะไม่งามนะครับ ปีหนึ่งปีสองแต่ปุ๋ยมันจะเริ่มให้ความงามจริงๆเข้าปีที่3นะครับ
อ๋อครับ
ปีที่ 3ปีที่เนี้ยแต่ก็คือแบบว่า ท้องทุ่งนาเรามันใช้เคมีมานาน
ครับครับครับอ๋อครับ
ใช้เคมีมานานแล้วดินมันแข็งมันก็กว่าที่ดินมันจะปรับสภาพกว่าที่ปุ๋ย
ครับอืม
มันจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นขี้วัวจาก เป็นฮิวมัสเนาะพี่จ๋าเปลี่ยนจากสภาพขี้วัวธรรมดานี่กลายเป็นฮิวมัสมันต้อง
ครับครับ
ใช้ระยะเวลานะครับในการทำปฏิกิริยาในการย่อยสลายของแบคทีเรียเพราะฉะนั้น
ใช้เวลา ครับใช้ระยะเวลาครับ อืม นะ
ถ้าเราใส่เป็นขี้วัวตากแห้งหรือขี้วัวนี่เราก็ใส่ได้แต่ก็
อืม
มันอาจจะใช้เวลาในการที่จะเป็นฮิวมัสในการที่ พืชในการที่จะดูดไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็มีวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้พืชงามเร็วก็คือใช้วิธีการหมักนะครับคือ
ครับครับครับ
เศษใบไม้นะครับเอาทุกชนิดเลยนะครับ
ครับผม
เศษใบไม้นะครับ ใบไผ่นี่ก็มีแบคทีเรียเยอะนะพี่จะเพราะว่าเห็นปราดเห็นปราดพ่อแถวสุพรรณบุรีนะครับเคยท่านเอาใบไผ่เนี่ยหรือไปเป็นคล้ายๆว่าสารอาหารให้แบคทีเรียในการทำจุลินทรีย์
อ๋อครับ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  อ่าอ่าอ่า ครับ อ๋อครับจำดุลซีครับผม
จุลินทรีย์เพราะฉะนั้นขี้วัวถ้าเราไปหมัก กับใบไม้นะครับ แล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์ในการย่อยสลายนะครับ ก็คลุมด้วยผ้าดำนะครับ
ครับอืม
30 ถึง45 วันนะครับ มัน
ครับผม
จากปุ๋ยคอกก็จะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
พอเรามาหว่านปั๊บคือ ปุ๋ยอินทรีย์ตอนนั้นคือมันย่อยสลายเป็นฮิวมัสแล้ว
ครับ
ก็คือมันพร้อมที่จะเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยคือถ้าเป็นฮิวมัสนี่คือว่าเป็นปุ๋ยแล้ว
ครับ
พอไปใส่ต้นไม้ปั๊บเนี่ย ไม่กี่วันนะครับ มันก็พืชมันก็จะงามนะครับ เพราะว่า
อ่า
จากปุ๋ยคอกธรรมดาแปรสภาพ กลายเป็นฮิวมัสเพราะฉะนั้น ปุ๋ยขี้วัวนี่เราใส่ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่งามนะครับ จะเริ่มงามจริงๆก็ปีที่3ปีที่3ปีที่ 4ปีที่5ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับครับครับ
พอเราใส่เยอะๆแล้ว เคมีเราเริ่มลดลงเนี่ยดินมันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ นะ
อ๋อครับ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 อืม
กลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วตอนนี้ แต่ก่อนจริงๆเนี่ยเราไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะพี่จ๋าเนาะ แต่ก่อนนี่คนน้อยเนาะมันเป็นป่าครับเขาก็รื้อต้นไม้ออกปั๊บไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะครับ
ครับ
ทำข้าวเลยทำข้าวทำนาปลูกผักเลยครับงาม
ครับครับครับโอ้ ข้าวงาม งามอ๋อ
โอ้แต่พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่มีการบำรุงอะไรดินมันก็เสื่อมแล้วก็ช่วงหลังก็มีเรื่องปุ๋ยเคมีเข้ามานะครับ
อ๋อครับครับใช่ใช่ใช่
ปุ๋ยเคมีเข้ามาเพราะฉะนั้น ถ้าเกษตรกรนะครับจะอยู่รอดนะครับต้องทำหลายฐานนะครับอันฐานที่ สำคัญอันดับหนึ่งก็คือฐานในเรื่องเกี่ยวกับโรงงานปุ๋ย
โรงงานผลิตปุ๋ยครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นพี่จ๋าก็มีโรงงานผลิตปุ๋ยอยู่4ตัว
ครับผม
นะครับให้ผลิตปุ๋ยน่าจะ โอ้เพียงพอเนาะพี่จ๋าเนาะ
โอ้เพียงพอครับเพียงพอครับ
ครับ ถ้าเหลือเนี่ยขี้วัวขายได้นะพี่จ๋า
ขายได้ครับขายได้
เพราะว่าโซนศรีสะเกษเดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียนเยอะปลูกผลไม้กันเยอะนะครับก็เป็นที่ต้องการตลาดนะครับเป็นที่ต้องการตลาดขี้วัวก็ขายได้นะครับเสร็จแล้ววัวที่ออกมาเนี่ยโอ้ช่วงมีราคานี้ตัวเล็กๆออกมา10,000
อ่า ครับ ครับ
20,000แล้วนะพี่จ๋าถึงราคาจะตกแต่เราก็ไม่ขาดทุนนะ
โอ้ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ ไม่ขาดทุนครับเพราะเราไม่ลงทุน
เพราะเรา ไม่ต้องซื้อหัวอาหาร
ครับไม่ซื้อมา
มีหญ้ามีอยู่แล้วลงแรงเกี่ยว
ครับ หญ้าเราปลูกเองครับหญ้า
ลงแรงเกี่ยวกับใช้เครื่องตัดหญ้า
ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอามาให้มันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้
อ่า
FC นะครับสหายที่ชอบเกษตรผสมผสานนะครับถ้าเราจะทำเกษตรผสมผสานโคกหนองนานะครับ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีโรงงานผลิตปุ๋ยของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ ถ้าต่อไปพี่จ๋ามีตังหรือผมมีตังนะครับเราอาจจะซื้อเครื่องอัดเม็ดนะครับ
อ๋อครับครับ
อัดเม็ดขี้วัวนะครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยสามารถอัดเม็ดในการเพื่อที่จะหว่าน
อื ม
มันก็ง่ายเวลาเราหว่านในงานนาข้าวใช่ไหมครับ
ครับครับ อ่าครับครับครับใช่ใช่ครับ
วันนี้เราก็ให้ความรู้เกี่ยวกับว่า เกษตรผสมผสานนะครับที่ขาดไม่ได้คือเราต้องมีโรงงานผลิตปุ๋ยของตัวเองนะครับก็
โรงงานผลิต ครับผม
ท้ายสุดนะครับก็จะให้พี่จ๋าได้สรุปนะครับสรุปในเรื่องเสวนาในวันนี้ในเรื่องโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับผม
อืม ครับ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 ผมก็ขอบคุณท่านนักปราชญ์นะครับท่านอาจารย์มหาแดงที่นะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ โรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ สายไอ จุดหมายหลักของท่านอาจารย์มหาแดงวันนี้ก็คือเพื่อที่จะนะครับ ต่อต้านนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับมาพูดให้คติหรือให้ความรู้นะครับเพื่อที่จะมาต่อต้านปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะให้พี่น้องของเราที่หันมาทำเกษตรนะครับ ให้มีโรงงานผลิตปุ๋ยสำคัญครับผมนะครับให้มีทุกคนต้องมี เกษตรพอเพียงนี่ต้องมีแต่ละฐานนะครับฐานน้ำส้มควันไม้ ฐาน เรือนเพาะชำฐานโรงงานผลิตปุ๋ยทุกฐานนะครับเพื่อที่จะ เป็นสื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่ให้พี่น้องเรามารู้หรือว่าเด็กๆใหม่ๆนะครับหรือว่าเยาวชนให้ฝึกให้ได้มีการรักการเกษตรนะครับเพื่อที่จะเดินตามรอยพ่อโดยนะครับ ไม่พึ่งพาปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านนะครับ อาจารย์มหาแดงที่ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจและผู้ที่ดูคลิปนี้นะครับก็จะขอบคุณท่านอาจารย์ไว้ณโอกาสนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับผมต้องมีโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอำลาไว้เพียงแค่นี้อาจารย์เนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียง แหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บันทึกเรื่องราวจ่าไสวให้จดจำ
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้าก็ตาม กระผมจ่าสิบเอกไสว ไกรศรี จะขอสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับ